ตัณหาแรกคือกาม ซึ่งคนจะต้องเรียนรู้เป็นเบื้องต้นก่อนเพราะงั้นจะเรียนรู้เรื่องกามตัณหาก็ต้องไปเรียนรู้จากกวลิงการาหาร เป็นตัวสำคัญ และจะเรียนรู้ได้ต้องมีผัสสะ อาศัยผัสสะจึงจะเรียนรู้เรื่องกามได้ ศาสนาพุทธตกต่ำไปขนาดไปหลับตา ไม่เรียนรู้เรื่องกาม กามมีกามมีห้า ภายนอก ตาหูจมูกลิ้นกาย เกิดจากการสัมผัสภายนอกห้าทวารแล้วก็เกิดอาการกิเลสตัณหา คือกามตัณหานั่นแหละ ต้องเรียนรู้อันนี้ก่อน และเรียนรู้ได้ดีที่สุดคือ อาหารการกิน หรือสิ่งที่สัมผัสเข้าทางปาก แม้คุณไม่กิน เช่นหมากพลู คุณไม่ได้กลืนกินหรอกแต่คุณกิน คุณไม่ได้กลืนมาหรอกเพราะรู้ว่ามันกลืนไม่ไหวแล้วมันมัน จุ้งเลยนะแต่กลืนกินมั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 นแรงมันเป็นพิษเป็นภัยมันไม่ใช่ของดี ไม่กลืน แต่ติดรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสของมัน ติดกามคุณทั้งห้าของมัน มันสายหลับตากินหมากอย่างมหาบัวเนี่ย ไม่รู้เรื่องเริ่มต้นแต่การศึกษา เริ่มต้นของกิเลส อาตมาต้องพูดถึงมหาบัวเพราะมีมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะและนับถือกันเยอะ มันมีความจำเป็นที่ต้องพูด เพราะจะได้ประโยชน์มากแต่คนเขาจะไม่ถือเขาจะลูกศิษย์เขาชอบใช่ไหมเขาเขาไม่ชอบอาตมามากอาตมาไม่กลัวหรอก คนไม่ชอบอาตมานะมันเป็น เรื่องของความโง่ของเขาเขาไม่ชอบอาตมา นี่พูดตรงนะ ใครไม่ชอบอาตมานี่โง่ทั้งนั้น นี่ก็พูดตรงอีก ใครที่ไม่เห็นว่าอาตมานี่มีสิ่งที่ดีที่น่าจะฟังน่าจะ รับนับถือ ฉลาดน้อยทั้งนั้น ก็แปลว่าโง่อยู่นั่นเอง จริงนี่พูด ซื่อๆพูดจริงใจจริงๆไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมไม่มี มังกุไม่มีอุทธัจจะไม่มีเก้อเก้อเขินเขินไม่มีกระดุกกระดิกอะไร เพียวๆเลยพูดเพียวๆ เป็นเรื่องจริง ที่อาตมาพูดมีแต่เรื่องจริงทั้งนั้นไม่แฝงอะไรเลย โดยเฉพาะไม่แฝงสาเถยยะหรือว่าอยากอวดอยากโออะไรแต่คนไม่เชื่อ ใครจะไปบังคับความเชื่อของเขาได้ <laughs> เขาไม่เชื่อก็ มันศีรษะใครศีรษะมัน เขาไม่เชื่อก็ มันก็แล้วไป นะคนฟังได้ก็ดี เพราะเริ่มต้นมารู้จักต้องมาเรียนรู้เรื่องเครื่องอาศัยที่เรียกว่าอาหารจึงจะรู้กามตัณหา และต้องเรียนรู้โดยมีผัสสะ ไม่มีผัสสะตาไม่กระทบรูปหูไม่กระทบเสียงจมูกไม่กระทบกลิ่นลิ้นไม่กระทบรส ผัสสะไม่มีผัสสะปัดห้า หกก็คือใจต้องร่วมอยู่ด้วยกับสัมผัสนอกห้าเนี่ยตลอดเวลา เป็นปัสสาทรูปเป็นโคจรรูปและเป็นวิสัยรูปวิสัยรูป ต้องมี ตาหูจมูกลิ้นกาย และมีใจทำงานร่วมอยู่ ประสาททั้งห้าประสาทรูป โคจระมันเริ่มทำงานมันเกิดดำเนินไป จนเกิดเป็นวิสัยวิสัยของรูปที่คุณรู้เป็นภาวะ สัมผัสแล้วเกิดเป็นภาวะสอง คือเป็นภาวะ เอกกับภาวะรอง เอกคือปุริสภาวะ รองคืออิทธิภาวะ เพราะฉะนั้นต้องทำให้เป็นหนึ่ง เอกสโมสรณา เรียนรู้อันนี้ได้จากเวทนาทวเยนะเวทยานเวทนายะ เอกสโมสรณาภวันติ ในพระไตรปิฎกเล่มสิบข้อหกสิบเนี่ย ต้องเรียนรู้จักอันนี้ สรุปแล้วพระเจ้าสรุปฐานที่จะศึกษาก็คือเวทนานี่แหละ และพระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องศึกษาอันนี้ มันเหนือชั้นกว่าที่ศาสดาทุกศาสดาศาสนาเขารู้ คือเขาไปงมงายอยู่กับดีและชั่วเท่านั้น ไม่ได้ปฏิเสธศาสนาพุทธไม่ได้ปฏิเสธดีกับชั่วต้องทำให้ได้ก่อน จนกระทั่งเป็นคนไม่ทำชั่วทำแต่ดี สัพพปาปัสสะกรังกุศลสุปสัมปทา แต่สำคัญตรงทำให้จิต สะอาดผ่องใสสะจิตอปริโยตปนัง จิตสะอาดผ่องใสคือจิตหมดกิเลสที่เป็นเหตุใหญ่ เหตุที่ไม่ผ่องใสคือกิเลส เมื่อกิเลสออกหมด จิตก็สะอาดผ่องใสบริสุทธิ์ไม่มีกิเลสเรียกว่า เป็นอุเบกขา ซึ่งมีองค์ธรรมห้า ปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสสรา อาศัยตั้งแต่ ต้องรู้จักนามรูปคู่สองที่จะใช้เรียน ถ้าคุณรู้นามรูปเป็นคุณก็จะเรียนรู้จักวิญญาณได้ คุณจะรู้จักวิญญาณได้คุณก็ต้องเรียนจากกวลิงกราหาร เรียนจากเวทนาเรียนจาก ที่มันมีตัณหา ตั้งแต่กามตัณหา ฟังตรงนี้ กามตัณหาก็ดีภวตัณหาก็ดีวิภวตัณหาก็ดี ประกอบไปด้วยกาย ถ้าไม่มีกายไม่มีกาม ต้องเรียนรู้กายเป็นเบื้องต้นต้องมีเรียนรู้กามเป็นเบื้องต้น ถ้าลัดตัดความไปแล้วไปหลับตาปฏิบัติไม่มีกายภายนอก ไม่ได้เรียนกามเป็นเบื้องต้น โมฆะ เพราะคุณจะเรียนรู้จาก จิตเก้ จิตเก้เรียกว่าจิตสัมภเวสี ไม่ใช่จิตปัจจุบันไม่ใช่จิตที่มีตาที่ตั้งทางตา ที่ตั้งทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ไม่มีจิตไม่มีที่ตั้งที่กำหนดที่อยู่ในปัจจุบันกาละหรือปัจจุทิฏฐธรรมหรือทิฏฐกาละที่รู้อยู่เดี๋ยวนี้ เป็นของจริง สัมภเวสีไม่ใช่ของจริงเป็นสัญญากำหนดจากความจำแล้วเอามาคิดอะไรก็ได้ ปรุงแต่งไปอะไรก็ได้ จากความจำ แต่นี่เป็นความจริง ตาสัมผัส รูปหูสัมผัสเสียง จมูกสัมผัสกลิ่นลิ้นสัมผัสรส กายสัมผัสอยู่ปลกๆเป็นทิฏฐกาละหรือทิฏฐธรรมปัจจุบันนี้หลัดๆนี้นี่คือความจริง เพราะฉะนั้นพวกที่ไม่ได้เรียนรู้ความจริงไปนั่งหลับตาปฏิบัติ พวกโมฆะทั้งนั้นเลย ไปปฏิบัติกับจิตสัมภเวสีจิตเก๊ ที่พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุสาติ พระเจ้าว่าถ้าเธอไปเข้าใจจะเรียนรู้จากจิตวิญญาณสัมภเวสีอย่างนั้น เธอเท่ากับ ขุด ขุดตัวเอง เท่ากับขี้ตูพระพุทธเจ้ามาสอนแบบนี้ ท่านไม่เคยสอนแบบนี้ เพราะเมื่อความเสื่อมเกิดขึ้นจึงเห็นได้ชัดในประเทศไทยพุทธศาสนาไปนั่งหลับตาหนีออกป่าออกเขาออกถ้ำ ไปหลงสภาวะจิตเก๊ ไม่ใช่จิตความจริงแต่เป็นจิตความจำ แล้วก็หลงอรหันต์เกเลย มันเกไปแล้วก็เกใหญ่เลยทีนี้ เกยกกำลัง ไม่ใช่คูณเท่านั้นนะ เกยกกำลัง หนักกว่าคูณนะ นี่ไม่ใช่ใส่ความนะเรื่องจริง มันซับซ้อนไปเรื่อยๆมันเชื่อผิด เชื่อผิดคูณเชื่อผิดยกกำลังนี่มันเชื่อผิดยกกำลังกันไปเลย หนาแน่นเป็นปุถุ ไม่รู้กี่ชั้น อาตมาพูดอย่างนี้พวกหลับตาเขาจะฉุกคิดแล้วเขาจะสะดุ้งสะเทือน อะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะมีสักคนสองคนไหมน้อ